สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะมานำเสนอบอนไทยไทยนิยม นิยมไทยให้ดูกันนะจ๊ะ ลักษณะของเขาเป็นบอนไซส์ใหญ่นะพันธุ์ใหญ่ นี้ถามว่า ยายพินทำไมมาเสนอบ่อยจังบอนวันละต้น ไอ้นี้ ยายพินอยากจะเล่าอยากจะบอกว่าบอนเนี่ยไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายเลยจ้ะ นำเสนอนำดูเฉยๆแค่น้ำเนี่ยดูนะ แค่เกลี่ยหลังเท้าเนี่ยนะจ๊ะ เกลี่ยหลังเท้านะจ๊ะเนี่ย เราไปหาจอกหาแหน่มาใส่ยายพินยังไม่มีเวลาไปเก็บมาใส่จ้ะ เนี่ยแค่นี้เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วจ้ะ เพื่อนๆดูนะจ๊ะ ดูบอนยายพินใบ ยังใหญ่บิ๊กบิ๊กใหญ่เลย พาไปเดินดูรอบๆนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายพินจะบอกว่าบางคนบอกว่าโห เลี้ยงบอนทำไมมันตายง่ายเลี้ยงซื้อบอนมาซื้อมาเท่าไหร่ก็ตายหมดตายหมด หนูซื้อมาเท่านั้นเท่านี้แล้วมันก็ตายก็ตาย ยายพินอยากจะบอกว่าบอนที่มาเลี้ยงง่ายๆก็มีนะจ๊ะ บอนไทยนะ อีนี้ลูกไม้บอนลูกผสมเนี่ยมันก็อยู่ได้แต่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องไหม น้ำสะอาดอากาศดีถ่ายเทได้สะดวกเนี่ย บอนใบใหญ่มากแล้วยายพินจะบอกว่าเนี่ยใครว่าบอนตายง่ายไม่จริงหรอกจ้ะ เนี่ย นี่ยายพินเปลี่ยนกระถางบอนเนาะเนี่ยเห็นไหม โอ้โห โดนใบไอ้นี่หักเลยไทยนิยมยายพิน ตีตายซะดีมั้งเนี่ยมือเนี่ย อีเนี้ยหัวมันเนี่ยยายพินเปลี่ยนกระถางโง่อีกแล้วยายพินเนี่ย เปลี่ยนกระถางอะไรนี่มันมีหัวบอนเก่าอยู่ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย ขนาดอยู่ลึกสุดสุดลึกเลยเนี่ยเขายัง มนะแตกขึ้นมาเดี๋ยวยายพินจะเอาขึ้นหน่อขึ้นมาให้ดูจะ เขาอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน ไม่รู้ว่ารากเขาอยู่ตรงไหนดูเนี่ย ขนาดหัวเขาอยู่ก้นกระถางเลยนะ เขาก็ยังพยายามแตกขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นบอนไทยแท้ๆเราอะบอนบ้านนอกเราเนี่ยถึงเขาอยู่ขนาดไหนเขาก็พยายามแตกจนได้อะจ้ะ กบไปเหมือนเดิมเนาะ อยู่เนี่ยอยู่ที่หัวเขาใหญ่ไหมก็แตกขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเงาขาดไปแล้วนะยายพินแก โอ้โหเพื่อนๆ ดูความมานะของเขาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ชิ้นผ่าแค่นิดเดียวเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ย ถ้ายายพินจะผ่าบอนชิ้นใหญ่เห็นไหมยายพินก็คิดว่าไม่งอกแล้วก็เลยเอาเขาไปทิ้งเนี่ยเดี๋ยวเขาแตกหน่อเนี่ย ยายพิน ล้างให้ดูเนาะ แล้วใครว่าบอนตายง่ายดูเนี่ย รอยชิ้นหัวที่ยายพินผ่านะเนี่ย ยายพินจะผ่าบอนเท่าชิ้นเท่านิ้วโป้มือจ้ะอีนี่พันอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวขอยายพินเอามาปลูกก่อนเนาะ เอาชำไว้ก่อนเดี๋ยวจะตายซะ เนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ย ยายพินเอาหัววางไว้เนี่ย เดาะเดะแบบว่า เวลาที่ว่าบอนที่มันไม่ขึ้นแล้วอ่ะมันไม่ขึ้นแล้วยายพินก็จะเอามาเททิ้งไว้อย่างเงี้ย เททิ้งไว้ตามกระถางมั่งตามอะไรมั่งดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวก็ขึ้นเนี่ย ให้ลึกขนาดไหนก็ช่างเนี่ยดูเนี่ยเขามันนะ ผ่าดินขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเป็นคืบเลยจ้ะแค่ชิ้นนิดเดียวเนี่ย แล้วใครว่าบอนปลูกตายง่าย ไม่ง่ายจ้ะ ถ้าเราเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างเงี้ย ถ้าบอนอยู่นอกตู้แบบเนี้ยเขาจะอดทนแล้วก็แข็งแรงจ้ะความสวยงามเขาจะสู้บอนในตู้ไม่ได้นะ บอนอย่างเงี้ยเขาสามารถอยู่ได้อย่างสบายเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพี่เอาอันนี้ไปชำก่อนเนาะชำแล้วเก็บเข้าตู้ไว้ก่อน บำรุงเขาก่อน โอ้ พันอะไรกันละเนี่ยพันอะไรกันละเนี่ยแกเนี่ย ชิ้นนิดเดียวเรายังมานะมาอยู่ให้ยายพินเห็นนะเนี่ย ถึงบอกว่าเวลาคว่ำกระถางทิ้งนะให้ดูด้วยจ้ะเศษเล็กเศษน้อยเอ้ยเนี่ยเห็นไหมเศษเล็กเศษน้อยเขาจะเป็นหมดเลยจ้ะ เนี่ยแล้วใครบอกว่าปลูกบอนถ้าไม่ได้อยู่ในตู้แล้วมันจะไม่ใหญ่ไม่โต ดูไอ้นี่เนี่ย ดูสีปาดยายพินเนี่ย ดูความงามนะ สีปาดนะใบใหญ่กับมือยายพินเบียบได้เห็นไหมแล้วอันนี้ซื้อมาในนามชายชน แต่นี้ไม่ใช่ชายชนแล้วเป็นชายโฉดแล้วจ้ะ ชายชนถ้าเป็นสีแดงนะเขาเรียกชายชนจ้ะแต่ถ้าเกิด ไม่มีสีแดงเลยนี่ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเนาะ สวยมาก ใบเขาจะใหญ่ได้อีกนะเนี่ย ความใหญ่เขาใหญ่ได้อีกแน่นอนจ้ะ แล้วอีนี้เนี่ยตอนยายพินซื้อมาเขียวปีหลีเลยเขียวไม่มีอะไรเลย พออยู่นานๆเห็นไหมนะ พอเอามาไว้นอกตู้ดูเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเขากัดสีเหลืองเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ สวยมาก แต่ดูมีหูด้วยนะ มีหูใต้ใบด้วย อย่างเงี้ยประเภทนี้มันน่าจะเป็นบอนโบราณจ้ะบอนโบราณเขาจะมีความสวยแบบ มีมนต์ขลังอะจ้ะ ยายพินถึงบอกว่าบอนไทยอ่ะให้ปลูกยังไงเขาก็สวยจ้ะ สวยไม่แพ้บอนนอกจ้ะ แล้วความอดทนเนี่ยโอ้โห เต็มร้อยจ้ะ สีป่าฉลาดเฉลียวนะเห็นไหมนะ ไอ้นี่เดี๋ยวจะพินพาไปดูคุณศึก สีส้มเนี่ยนะ วันอาทิตย์สีแดงเดี๋ยวพามาดูบอนสีส้ม ขุนศึก ไอ้นี่ อะไรนะ สมิงพระราม ยายพินได้มาสมิงในนามสมิงพระรามสมิงพระรามกับท้าวพันตาไอ้ท้าวพันตาหรือพญาพันวังอะไรนะมันเหมือนกันเลยยายพินก็จำชื่อไม่ได้เนาะอันนี้ยายพินได้ในนามสมิงพระรามนะ และอันนี้ได้มาในนามท้าวพันตา อีนี้ขุนศึกอันนี้ขุนศึก และอันนี้ท้าวพันตาเนี่ยเดี๋ยวพามาดูท้าวพันตา ทำไมมันช่างเหมือนกันซะเหลือเกิน จะเป็นก้านเป็นกิ่ง เพื่อนดูนะ โอ้ยจะล้ม ท้าวพันตาพญาพันวัง สมิงพระรามขุนศึกยายพินได้มา4 ต้นนะมันเหมือนกันเลย แต่ผิดกันตรงไอ้นี่หน่อยหนึ่งสะโพกหน่อยหนึ่งเนี่ย ไอ้เนี้ยสะโพกมันจะไม่เท่ากันเนี่ย ไอ้พญาพันวังเนี่ย นะ ความสวยอะ สวยจริงๆ
แขนเสื้อแล้วก็ไปยืนอยู่มุมน้องนู้นไปเดิน ไปแถวน้องนู้น เอามาใส่ยังลูก
ไอ้นี่บอนหอก เพื่อนๆรู้จักกันไหมบอนหอก <coughs> ใบก็จะเป็นรูปหอกนะ มันช่างสวยงามเสียจริงๆ <laughs> อ้าว โอ้ยงอเดี๋ยวจะไม่สวยเนี่ย ตอนเขาออกทีแรกใบเขาจะแผ่อยู่อย่างนี้ก่อนนะ เนี่ยนะ พอใบเริ่มแก่เริ่มแก่เขาก็จะห่อห่อห่อเป็นอย่างเงี้ย ยายพินอยากอวดเฉยๆว่า เพื่อนๆบอกว่าเลี้ยงบอนต้องมีตู้ ถ้าไม่มีตู้แล้วบอนมันจะไม่สวย มันไม่จริงจ้ะเนี่ย เห็นไหม ความสวยไม่ได้น้อยไปฝากกันเลย สีปาดฉลาดเฉลียวว่าไม่มีตู้แต่ต้นโอ้โหใหญ่อวบอ้วนเลย ไทยนิยมนิยมไทยนิยมแล้วก็นิยมไทย ยังไงยายพินก็ โอ้เสียงท้องยายพินร้อง ยายพินขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนท้องร้อง มันคงบอกฉันหิวแล้วฉันหิวแล้ว เพราะยายพินกินข้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว เอ้ยจะว่ากินข้าวกินกาแฟมันตั้งแต่เช้าแล้วนี่3 โมงเช้าแล้วยังไม่ได้กินเดี๋ยวต่อเลย ขอเวลาไปกินข้าวก่อนเนาะพามาชมสวนเฉยๆจ้ะ ว่าบอนไม่มีตู้เขาก็อยู่กันได้เนี่ย สวยจริงสวยจริง